มันเห็นแล้วก็แบบ อ่ะดูนะ เธอคือวันก่อน ฉันอัดคลิปที่สามแล้วเพราะว่าฉันพูด ฉันพูดเสร็จแล้วมันไม่ทันหนึ่งนาทีอ่ะเอาใหม่ คือ <laughs> บ่นเพื่อ คือวันก่อนอะฉันอะไปถ่ายรูปรับปริญญาใช่ไหม ถึงอัดก็พูดผิดเหมือนเดิมคือมันเป็นรูปแบบรูปติดบัตรนิสิตจบอะเออที่มันไปใส่ชุดคุย แล้วทีเนี้ยฉันก็ไปเลือกร้านที่มันสามารถแบบตัดต่อได้ เพราะว่าฉันไม่มีชุดคุยใช่ปะแล้วแบบฉันก็ไปดูในรีวิว TikTok รีวิวแบบ เออส่วนใหญ่ก็ TikTok แหละแล้วเขาบอกว่าร้านเนี่ยเลิศก็คือร้าน Cyber Photo ซึ่งเราสามารถที่จะแบบใส่ชุดแบบนี้ แล้วก็ไปถ่ายแบบ ให้เขาได้เลย เดี๋ยวเขาจะตัดต่อให้ว่าไปแล้วก็แบบเราสามารถบอกเขาด้วยว่า เออถ้าหนูแบบขอแบบว่าขอให้หน้าเนียนขอให้ปากสีชมพูมากขึ้นอะไรเงี้ยเราสามารถเขียนบีฟเขาได้เลย ซึ่งมันเป็นร้านที่เลิศถูกปะฉันก็เลยอ่านั้นขอไปร้านนี้ แต่อีเนี่ยไม่ชอบแต่งรูปเยอะก็เลยแบบนั้นขอแต่งหน้าฉ่ำๆเลยละกัน ซึ่งวันนั้นอะฉันก็แต่งหน้าสวยนะคะ เอาชมตัวเอง คือฉันก็แต่งหน้าไม่แย่ปะเนี่ย คือไม่แย่เลย คือเป็นหน้าที่แบบฉ่ำๆ ซึ่งฉันก็เข้าไปถ่ายอะไรเสร็จสรรพแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออเนี่ยนั้นเลือกรูปเลยนะ แบบชอบรูปไหน เพื่อที่จะแบบเอาไปทำเป็นรูปแบบที่มันแบบตัดต่อเป็นชุดคุย อ่ะ นั่นแหละ ซึ่งฉันอ่ะ ก็ไม่ได้เอารูปเมื่อกี้ฉันโชว์เพราะว่ามันติดฟัน คืออีนี่ฟันเหยินไงเข้าใจปะก็เลยไม่เอาแต่ว่าเอาอีกรูปนึงซึ่งมันเป็นรูปแบบหน้านิ่งๆหน่อยเป็นแบบ แบบ แต่หน้านี้เหมือน panic เนาะมันแบบเชี่ยกูเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยเออซึ่งไม่เกี่ยวอันนี้คือบูลลี่ตัวเองเล่นๆแล้วทีนี้ฉันก็เลือกรูปนั้นไป แล้วฉันก็แค่เขียนบีไปเขาว่า ขอให้ผมมันเรียบหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่ผมฟู แล้วเห็นไหมมันจะเป็นหยึกๆอะยึกยักนิดนึงเออ แล้วบอกเขาว่าแบบขอให้ผมมันเรียบแค่นั้นแหละ แล้วที่แล้วเขาก็เขียนต่อท้ายว่าเหมือนเขาก็เขียนเองว่าแบบแต่งปกติ ซึ่งอันนี้ก็แบบเออแต่งปกติก็คงแบบให้หน้ามันเนียนขึ้นอะไรว่าไปใช่ปะมึง แต่สิ่งที่กูได้อ่ะ คือมันยิ่งกว่า คือมัน อ่ะดูนะ คุณแม่ Navis is calling อ่ะ คือ อีนี่ใครอ่ะ คือฉันเหมือน เอ ไอ อ่ะ เอ ไอ generate มากตอนเนี้ย แต่คือสวยดีแต่แค่แบบ ไม่ชินอ่ะ คือหน้ามัน symmetric มากอ่ะ คือเหมือนแบบ เหมือนสมอ่ะหน้าฉันไม่เท่ากันใช่ไหมปกติ เออ มันไม่เท่ากัน แล้วแบบตาฉันก็ไม่เท่ากัน แล้วคือร้านทำให้ทุกอย่างเท่ากันทั้งหมด ทั้งหมด ซึ่งดีแต่นี่ไม่อ่ะพูดตรงคือเนี่ย ไม่ชินแบบไม่ชินจริงๆคือแบบเหมือนเห็นแล้วก็แบบ ใคร อีนี่ใครเนี่ย แต่ก็พอมองไปเรื่อยเออก็สวยดีแต่ว่า เออเนาะคนเรามันหน้าไม่เท่ากันอ่ะเธอแล้วแบบให้มันมาเท่ากันมันก็เออแปลกดีแต่ก็นั่นแหละภาพรวมคือ ร้าน Cyber Photo คือทำถึงทำเลิศถ้าใครชอบก็สามารถไปตามกันได้แต่คือร้านไม่ได้สปอนฉันนะแต่ฉันแค่แบบเล่าสู่กันฟังว่าเออ ความเป๊ะความไรอ่ะต้องให้เขาแหละ แหละฉันแค่ไม่ชินเอง ประมาณนี้